สวัสดีครับ ผมประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมาครับ ก็จะเรียนพี่น้อง ชาวทับมาและชาวตำบลใกล้เคียงครับ ถ้ากล่าวถึง นะครับ ประเพณีลอยกระทงเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นประเพณีที่มีความสำคัญของพี่น้องชาวไทย นะครับ แล้วก็เทศบาลตำบลทับมาเนี่ยนะ ก็จัดร่วมกับสภานธรรมจังหวัด สภานธรรมตำบล แล้วก็วัดทับมานะครับร่วมกันนะ 3-4 หน่วยงานนะครับร่วมกัน ก็ เรานึกถึงนะความสำคัญของประเพณีของชาวไทย ที่เป็นมาเวลาช้านานตั้งแต่บรรพบุรุษ ก็ว่าได้นะครับ แล้วงานประเพณีลอยกระทงเนี่ยนะครับมันเป็นประเพณีที่เราควรจะอนุรักษ์ขนบธรรมเนียม นะครับไว้ให้ลูกหลานเราสืบทอดเป็นแต่ละรุ่นละรุ่นไปจนกว่าเป็นเวลาช้านาน เพราะว่านะครับผมดูอยู่อย่างหนึ่งก็คือนะครับ เราความหมายของงาน ลอยกระทงเนี่ยนะครับ มันเป็นประเพณีแล้ว พี่น้องประชาชนทั้งประเทศทั้งชาวไทยเนี่ยนะครับจะนึกถึงวันนี้เป็นวันที่เขา ต้องมีการแสดงออก นะ อะไรสักอย่างซึ่งมันเป็นขนบธรรมเนียม นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายไม่ว่าจะเป็นการที่อะไรที่ทางโครงการเขาทำแล้วมีกิจกรรมที่จะต้องมาร่วม ซึ่งเป็นวันเชิญชวนคนง่ายที่สุด การมีส่วนร่วมการบูรณาการ กับประชาชนง่ายที่สุดครับท่านพี่น้อง นะครับฉะนั้นงานพวกนี้นะครับ ต้องให้ความสำคัญครับ สืบสานประเพณีของชาวไทย นะครับ ฉะนั้นวันนั้นเนี่ยนะครับ เรากำหนดจัดขึ้นณบริเวณ วัดทับมาอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยอง นะครับ ซึ่งที่วัดทับมาเนี่ยนะครับก็ทำกันมาเป็นเวลาหลายสืบเนื่องมาตลอดแล้ว แล้วก็ทำเล สถานที่เนี่ยนะครับ มันปลอดภัย ครับ มีขั้นบันไดมีอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ คือมันจะทำให้ลูกหลานท่านจูงลูกหลาน มาเล่นมาลอยกระทงได้อย่างอะไรไหมอย่างความปลอดภัย นะครับ แล้วก็ยังอะไรไหมครับ เรากำหนดกิจกรรมโครงการเนี่ยนะครับ เรา อย่างไรก็ตาม ถ้าความสำคัญเกิดของประเพณีชาวไทยแล้วเนี่ย มันจะทิ้ง การประกวดประเพณีลอยกระทงไม่ได้หรือประกวดกระทงนั่นแหละนะครับประกวดกระทงนะครับฉะนั้นประกวดกระทงเนี่ย นะฮะตอนนี้ผมประกาศไปแล้ว หลักเกณฑ์ประกาศรับสมัคร นะครับ ถ้ารายละเอียดจริงๆท่านต้องไปดูใน Facebook หรือว่าข้อมูลข่าวสารของทางทัพมาหน่อยแล้วกันนะ ผมจะใช้เวลาสั้นๆนะครับ นะครับ ฉะนั้นประกวดกระทง ในมหรสพเนี่ยนะครับ เราก็มีมวยทะเล มวยทะเลนี่โอ้ชกมันมาก นะครับ มันมาก สนุกสนานครับมวยทะเลนะครับ กรรมการเขาจัดดีมากนะครับ เขาเปรียบคู่ได้ชัดเจนดีนะครับ ไอ้อ้วนไก่ผอมไอ้ผอมไอ้อ้วนเรื่อยไอ้อ้วนไก่อ้วนก็ชกกันนะน่าดูน้ำบานแหละนะครับมาเลยมาดูกันนะครับที่วัดทับมานะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ ส่วนเวทีกลางเนี่ย เราก็มี นะครับรำวงย้อนยุค ให้มันสมกับประเพณีไปเลย นะครับมีรำวงย้อนยุค มีการแสดง หลังจากที่ขบวนการการพิธีการเสร็จเนี่ยนะครับ ตัดสินกระทงเสร็จ หลังจากนั้นเสร็จก็ จะมีพิธีเปิด มีการแสดง นะครับให้มัน เป็นเอกลักษณ์ของงานประเพณีเลย นะครับ ทั้งช่วงระหว่าง ก่อน ประธานขึ้น ประธานเปิดเสร็จปุ๊บก็มีการแสดงจากนั้นก็มอบอะไรไปตามสคริปต์ของที่ครับนำมาจด จนกว่าจะถึงลอยกระทงประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับ สองทุ่มครึ่ง นะครับ แล้วก็คิดว่าอย่างนี้นะครับ ลอยกระทงอยู่หลายๆที่ บางทีบางครั้งเนี่ยนะครับ แต่ท่านอยากจะลอยตรงนั้นท่านเป็นทำเลที่ท่านอยากจะไปก็ไปได้นะแต่ผมอยากจะชวนท่านมาที่วัดทับมาก่อน นะครับที่วัดทับมาจะลอยกระทงแบบคล้ายๆกับว่า นะครับ คล้ายๆว่าหนึ่งชีวิตเรา365วันเนี่ยนะครับ เราอยู่กับน้ำเราใช้น้ำ เราใช้พระแม่คงคา นะท่านที่วัดทับมาจะมีอะไรไหมครับ ก่อนจะประกอบพิธีลอยกระทงเนี่ย นะครับจะมีพิธีขอขมาพระแม่คงคา นะครับพอหลังจากพระสวดพระพุทธมนต์จบ เราก็จะถือกระทง บูชากระทง ไอ้คำบูชากระทงนะมันจะไปเกี่ยวกับพระแม่คงคาการขอขมาของพวกเราเอง นะฮะของพวกเราเองฉะนั้น ถ้าถามว่า ปีหนึ่งมีครั้งเดียว ที่เราจะทำพิธีขอขมาพระแม่คงคา ซึ่งน้ำนี่แหละนะครับ น้ำนี่แหละนะครับดังนั้นก็อยากจะบอกว่าให้มาที่วัดทับมาก่อนแล้วค่อยไปที่อื่น นะครับ ถ้าอยากจะไปมันไปได้หลายที่เพราะมันไปถึงเที่ยงคืนเนี่ยนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือ การที่จะบอกพวกเราและเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับแต่ที่นี่ก็ดีนะ ดี นะครับ คือมันเป็นการมีส่วนร่วมโดยที่อยากจะทำ ที่ผมชอบมากที่สุดคืออะไรไหมครับ โรงเรียน ทั้งสองสถานศึกษา นะครับ ชุมชนในชุมชนทั้ง8ชุมชน ทำอะไรไหมครับ ทำกระทงมาถวายให้วัด นั่นแหละคือได้จากชุมชนเลยครับรับรองเลยว่าคุณทำกระทงเป็นแน่หมู่บ้านผม นะครับ ทำกระทงเป็นกัน สวยด้วยนะ สวยทำแล้วช่วงบ่ายก็เข็นออกมา มาเรียงไว้คอยบริการพวกเรา นะครับ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่คือ ที่ผมชอบมากก็คือนี่แหละอันนี้ประเพณีจริงๆที่ทำนั้นไม่ได้มีตั้งแต่ผู้สูงอายุ วัยทำงานนะครับมีทั้งเยาวชนมีทั้งเด็ก นะครับ อันนี้มันได้ยาวเลยสืบสานแน่ๆอันนี้นะครับอันนี้แน่ๆนะครับจากพิธีการทำกระทงนะครับ ครับแต่ในยังในงานยังมีอีกนะครับ ยังมีอีก ยังมีอะไรไหมครับ งานนี้ขาดทุนเยอะเลย ล้วงไห นะครับงานล้วงไหนี่ขาดทุนจริงๆวัดนึกเอาของไปแจกเถอะ นะครับบางทีท่านมาตักบาตรเทโวโลหะนะ ทางวัดก็เก็บกระป๋ากระป๋องเก็บไอ้นู่นเก็บไอ้นี่ไว้เพื่อจะไปออก ไอ้บัตรในวันนั้นเนี่ยใช่ไหม บริษัทห้างร้านในทับมาเนี่ยนะครับ ออกจักรยานออกตู้เย็นออกทีวีออกหม้อหุงข้าวโอ้ เอามาให้กันเยอะแยะหมดนะครับ เอามาให้เยอะแยะหมดโอ้จักรยานนี่มีเป็นสิบๆนะครับดีๆทั้งนั้นนะครับ แล้วท่านก็มาจับเบอร์ในไหแล้วก็มาให้กรรมการดู นะครับ เดี๋ยวออกแล้วตู้เย็น ไมโครเวฟออกโอ้ออกเยอะแยะหมดนะครับนี่คือได้จากพลังการมีส่วนร่วม ของผู้ประกอบการห้างร้านในพื้นที่ฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะครับท่านที่ จะอยากจะมีส่วนร่วมในเรื่องของการ งานวัด งานบุญ นะครับท่านมีสิ่งของที่ท่านจะมามอบ เพื่อใช้ในงานการเป็นของรางวัลเนาะ ในลานล้วงไหเนี่ย นะก็ในนามของกรรมการวัดนี่เราก็ไม่ได้ขัดข้องแถมอนุโมทนาบุญเราด้วยเนาะครับยินดีเลยครับ แต่ท่านออกเดินมาถ้าเกิดมอบมาแล้วนะ ท่านเดินมาเที่ยวงานที่วัดด้วยนะกรรมการเห็นนี่เขาเรียกท่านมามอบให้เลยนะครับ ของร้านนั้นร้านนี้อย่างเงี้ยนะครับท่านก็อันนี้ก็คือ ก็เหมือนกับประเพณีของตำบลเราเหมือนกันเพราะเราทำต่อเนื่องมาตลอดแล้วไอ้เรื่องพวกนี้นะครับปีมีครั้งหนึ่ง นะครับปีมีครั้งหนึ่ง รวมพลัง นะครับเอาของมาให้แล้วก็จับกันไป นะครับ จับกันไปอันนี้ก็สนุกนะครับสนุกครับ ก็จะฝากพวกเรา ชาวทับมาและชาวใกล้เคียงครับฉะนั้นเรื่องของ ปีนี้เนี่ย เนื่องจากว่าที่วัดเนี่ย ไอ้ด้านจัดด้านในมันมีที่จอดรถ นะครับแต่ปีนี้มันจะมีน้อยหน่อย นะครับฉะนั้นจอดรถเนี่ย เราก็กำหนดไว้ที่ไหนไหมครับ ใต้สะพานลอยหน้าเทศบาลนะส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมีรถอะไรไหมครับ เขาเรียกรถอะไรรถกอล์ฟ รถกอล์ฟรับส่ง นะครับแล้วหลังเทศบาลอีกหน่อยหนึ่งเตรียมไว้ให้ ที่วัดก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่วัดก็มีส่วนหนึ่งนะครับฉะนั้นเรื่องพวกนี้แล้วก็ เตรียมไว้ให้อำนวยความสะดวกให้เต็มที่ไม่ต้องกลัวเนาะมาเหอะนะครับแล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลท่าน นะครับมีลูกศรปักบอก ทางท่านให้เรียบร้อยไม่ให้ติดขัดนะครับไม่ให้ติดขัดมากมายนะครับฉะนั้นอันนี้ก็คือเรื่องความอำนวยความสะดวก เราก็ยินดีความปลอดภัย เราก็เตรียมให้ครับนะเราก็มีเจ้าหน้าที่ของสผอ.เมืองระยองนะครับมาช่วยดูแลด้วยนะครับความสงบเรียบร้อย มีเจ้าหน้าที่ของมูลนิธินะ สว่างพร มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานป้องกัน บรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลตำบลทับมาก็มีอปพรนะครับมีพวกนี้เข้าไปช่วยนะครับเข้าไปช่วยงานนะครับฉะนั้นงานพวกนี้ก็ดีนะครับก็ต้องอันนี้ครับ ทีนี้มาพูดถึงวันนี้เนี่ย นะครับ อยากจะ ให้พวกเรานะครับ เรื่องของคณะทำงาน เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับเพราะทำมาคนจะเยอะนะครับคนเยอะนะครับ นะฮะก็นี่คือที่มาที่ไปที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะฮะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะชาวตำบลทับมาหรือชาววัดทับมานะครับ มาเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงของเทศบาลตำบลทับมาร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัด นะครับสภาวัฒนธรรมตำบลนะครับ ของ เทศบาลตำบลทับมาและวัดทับมาในวันนี้ครับก็ โดยเฉพาะ ในบริเวณงานเนี่ย นะครับมันเป็นงานที่ทุกคนก็อยากจะเล่นไฟ เล่นพลุเล่นตะไล นะครับ เนี่ยนะครับทีนี้ว่าบังเอิญนะครับบังเอิญ เราก็เห็น นะ พื้นที่ที่บางพื้นที่เนี่ย นะผู้ที่จะไปเที่ยวงาน นะก็เกรงว่าจะไปพบ ความไม่ปลอดภัยในเรื่องของ พลุ นะครับดอกไม้ไฟนี่แหละนะครับบางทีบางครั้งมันก็ ไปโดนเขาบ้างนะครับ โคมก็เหมือนกันนะฮะโคม เนี่ยจริงๆเลยมันลอยขึ้นบนอากาศจริง แต่เนื่องจากว่าแก๊สมันยังไม่หมดหรือไฟมันยังไม่ดับเนี่ยนะครับมันไปตกที่ที่ไหนเนี่ย บางทีบางครั้งถ้ามันเป็นหลังคาที่อะไรไหมที่น่าเป็นห่วง นะครับผ้าใบ หรือหลังคากระต๊อบมุงจากมุงอะไรก็จะเกิดเหตุ นะเกิดเหตุนะครับฉะนั้นเราก็ โดยมติคณะกรรมการจัดงานประเพณีลอยกระทงวัดทับมาเนี่ยนะฮะก็ได้สรุปไปแล้วแหละว่า เราจะมีคณะกรรมการคอยกำกับดูแลอยู่ นะคอยแนะนำนะครับ นะคอยแนะนำคือเล่นได้แต่เราก็ต้องไปเล่นอีกสถานที่หนึ่งที่ควรจะเล่น อ๋อครับ แต่ห้ามขาย ห้ามขายในบริเวณงาน นะเล่นได้แต่ห้ามขายบริเวณงานครับก็ มีท่านใดที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะ ก็ท่านก็สามารถติดต่อนะช่องทาง Facebook ของเทศบาลตำบลทับมานะ ได้นะครับหรือติดต่อทางช่องทางไลน์ข้อมูลข่าวสารของเทศบาลตำบลทับมาก็ได้นะครับหรือสอบถามเจ้าหน้าที่ นะจาก สายตรงนะโทรศัพท์ก็ได้เช่นเดียวกันก็โทรศัพท์สายตรงก็คือ092นะครับ895 7333นะครับครับก็กองศึกษานะครับกองศึกษางานนี้กองศึกษารับผิดชอบนะครับครับก็ในวันเวลาราชการหรือติดต่อมือถือนี่ติดต่อได้อยู่นะครับได้หมดนะครับที่ชอบก็คือนั่นแหละได้ตรวจน้ำ ระลึกถึงพระแม่คงคาเนาะตอนพระ ให้พรยถาเนี่ยเราก็มีอะไรที่เราอยากจะ คิดนึก นะเราก็คิดไป นะมันก็ไปกับกระทง นะครับอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เอาสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลนะมาใช้ชีวิตในวันประเพณีลอยกระทงต่อไป นะปีต่อไปแล้วก็ปีถัดๆไปครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะมาเที่ยวกันครับขอบคุณมากครับ